หนึ่งในหน้าที่ ที่พี่ต้องทำ ก็คือการขวางพายุ เมื่อสัก ประมาณ สามสี่ วันที่แล้ว พี่ได้ข่าวว่าพายุโคนี่จะเข้า แต่ตอนนี้ ก็มีฝนตกเล็กน้อย ในขณะที่พี่กำลัง อัดวิดีโออยู่นี่แดดก็ออกพี่น้อง ไม่มีร่องรอยของพายุ หรือฝนแม้แต่หยดเดียว ก็เพราะฉะนั้นแล้ว หน้าที่พี่ ไม่ใช่เพียงแต่ว่า ทำให้คนหายเจ็บหายป่วย อันนั้นเป็นเรื่องเล็ก แต่เรื่องใหญ่ๆ เช่น พายุเข้า แผ่นดินไหว น้ำท่วมอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง พี่ก็ทำมา เป็นยี่สิบปีแล้วมั้งพี่น้อง เพราะฉะนั้นความชำนาญ ในการทำในพี่น้อง ก็ มี สูงเหมือนกัน วันนี้รถไฟขบวนสองศูนย์แปด เสียเวลาอีก และพี่ก็เห็นว่าแดดกำลังออกจ้า อย่างแรง สมกับเป็นหน้าหนาว ทำให้พี่นึกถึง เรื่องนี้ขึ้นมาได้ พี่บอกแล้วว่า ถ้าพี่นอนอยู่บ้านเฉยๆก็ไม่มีเรื่องเล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เจอตอนไหนก็เล่าตอนนั้นนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้ว วิดีโอคลิปพี่เนี่ย ก็เป็นไปตามสถานการณ์ ช่วงนี้เรื่องเล่าก็ไม่ค่อยมีพี่น้อง ก็เรียกว่า ก็ไลฟ์สด ตามสถานการณ์ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้ ที่พี่เล่าและมีเรื่องของธรรมะ คือเล่าจนละเอียดทั้งหมดจนกระทั่งว่า ไม่มีอะไรต้อง บรรยายอีกแล้วพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นการบรรลุนิพพาน การบรรลุอรหัตผล การเป็นเทพชั้นสูง การ อดทนหรืออะไรเงี้ยพี่น้อง ถ้าพี่พูดพูดไปอีกก็ซ้ำเรื่องเดิมอีกพี่น้อง พี่ก็เลย ก็ต้องพูดเรื่องใหม่ๆบ้าง แต่วันนี้ สถานีบางเขน แดดแรงจริงๆนะพี่น้อง ก็เพิ่งจะสิบโมงนี่โอ้โห เรียกว่า ถ้าไปยืนรอรถไฟ ฝั่งนู้น ก็ ร้อนแน่นอน อันนี้ก็พิสูจน์อย่างหนึ่งให้เห็นว่าที่ทำงาน ก็ ที่ทำกับผู้ร่วมงานก็ส่วนหนึ่ง คือแล้วก็ ทำเองก็ส่วนมาก ทำตลอดเวลา ยี่สิบสี่ชั่วโมง บางอย่าง มันก็ ไม่ได้ผล อย่างเช่นที่ อยากจะให้ประธานาธิบดีทรัมป์ เป็น ประธานาธิบดีต่ออีกสมัยหนึ่ง แต่รู้สึกว่า ตอนนี้ไม่ได้ผลนะพี่น้อง และเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญ ที่จะต้องการความแม่น พี่ก็เลย ใครใครมาเป็นก็ได้ช่างเพราะว่าประเทศไทยเรา ก็ไม่ก็อยู่แบบเดิมพี่น้อง ไม่ได้แตกต่างกัน เพียงแต่ว่า มันก็เรียกว่า ใครเป็นก็ได้พี่น้อง เรื่องนี้พี่ก็ผ่านไป เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องพายุเนี่ย เกิดมาบ่อย แล้วก็พายุโคนี่เนี่ยพี่น้อง เป็นพายุที่ แรงที่สุด ที่เท่าที่เคยมีมา พี่ก็ ถามผู้ร่วมงานว่าไอ้พายุเนี่ย มันจะแรงขึ้น ตามพลังสมาธิที่ เพิ่มขึ้นไปหรือเปล่า เขาก็ตอบไปว่าใช่ คือยิ่งพลังสมาธิที่มีแรงเท่าไหร่พายุก็ยิ่งมีเพิ่มความรุนแรง มากขึ้นเท่านั้น นั่นก็หมายความว่า งานพี่ก็ หนักเพิ่มขึ้น ตามกำลังสมาธิที่เพิ่ม คือไม่ได้ลดลงเลยพี่น้อง ยิ่งสมาธิเพิ่ม ก็ยิ่งต้องเพิ่ม ประมาณนี้ อ่ะวันนี้ พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ